MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionNews ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาเริ่มต้นเดือนมีนาคมในวันนี้กับผมแจ็คธีรติเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคุยข่าวกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ และในตอนนี้เนี่ยทางทีมงานของเราเองก็กำลังคัดเลือกผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลอยู่นะครับทางนี้ทางผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะนำเอา feedback นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆของคุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมปรับปรุงรายการ MissionNews นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำเอาข่าวสารแล้วก็ข้อมูลที่มีคุณภาพนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมต่อไปครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ทางด้านการเมืองเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหตุการณ์ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้แน่นอนครับ สำหรับ MissionNews เอง อ่า ผมก็อยากจะนำเอาข้อมูลนะครับของการชุมนุมของกลุ่ม Redem นะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มาพูดคุยกันหน่อยครับ โดยในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการนัดรวมตัวชุมนุมกันนะครับ ของกลุ่มที่มีชื่อว่ากลุ่ม Redem นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียวกับทางด้านของเยาวชนปลดแอกนั่นเองครับโดยทางด้านหน้า Facebook ของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับ ก็ได้มีการระดมพลนัดหมายกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ให้มีการมารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เพื่อที่จะเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยไปที่ทางด้านกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่บ้านพักของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งอยู่ โดยจุดประสงค์ของการเดินขบวนในครั้งนี้นะครับ ก็มีอเจนดาหลักๆเนี่ยคือการที่จะไปทวงสิทธินะครับ อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ายออกจากบ้านพักนะครับ แล้วก็มีการจ่ายคืนค่าไฟแล้วก็ค่าประปาที่ทางกลุ่มเนี่ยเขาอ้างว่าได้มีการใช้ภาษีของประชาชนในการดูแลทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการวางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็มีการจัดวางกำลังเนี่ยเพื่อที่จะรองรับทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมที่กำลังจะเดินทางมานะครับ แต่หลังจากที่มีการนัดรวมพลไปเมื่อบ่ายสามนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนไปเนี่ย จนถึงช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ ก็ได้มีเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันนะครับ แล้วก็มีการปะทะกันระหว่างทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ของกลุ่มผู้ชุมนุมครับ เหตุการณ์เนี่ยก็ดำเนินไปอย่างรุนแรงนะครับ มีการใช้ทั้งแก๊สน้ำตา แล้วก็มีการใช้กระสุนยางนะครับ จากที่เราได้เห็นภาพตามสื่อต่างๆนะครับ แต่ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็สงบลงภายในเวลาประมาณ สี่ทุ่มหรือว่า ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเองครับ โดยในเช้าวันนี้เนี่ยทางศูนย์เอราวัณก็ได้มีการสรุปนะครับจำนวนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งสิ้นสามสิบสามรายนะครับแบ่งเป็นประชาชนสิบรายแล้วก็เจ้าหน้าที่ยี่สิบสามรายแล้วก็มีนายตำรวจหนึ่งท่านนะครับที่เสียชีวิตโดยสาเหตุเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวนะครับระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ที่จะเข้ามารับรองกลุ่มผู้ชุมนุมในครั้งนี้ครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมได้รวบรวมมาจากทั้งทางหน้าสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อสำนักข่าวต่างประเทศทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะมาเรียบเรียงให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวให้รับฟังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย MissionNews แล้วก็ทีมงานของ Mission to the Moon เองไม่สนับสนุนรูปแบบของความรุนแรงใดๆนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆนะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับสำหรับข่าวต่อมานะครับเราพักเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับโดยหลังจากที่ประเทศไทยนะครับเราได้รับวัคซีนจากทาง Sinovac มาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจำนวน สองแสน โดสด้วยกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการเริ่มฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะครับโดยแน่นอนว่าคนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการวางไว้นะครับว่าคนที่จะได้รับวัคซีนเข็มแรกของประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเนื่องจากว่าจะมีผลต่อการสร้างความเชื่อมั่นต่อการฉีดวัคซีนในครั้งนี้แต่เนื่องจากว่าวัคซีน Sinovac นะครับมีผลวิจัยออกมาว่าเขาไม่แนะนำให้มีการฉีดให้แก่ผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีนะครับนั่นจึงทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับโดยนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับก็เป็นหนึ่งในห้ารัฐมนตรีนะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีน Sinovac เนี่ยในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสำหรับรัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยก็มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรแล้วก็นายอิทธิพลคุณปลื้มนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนายสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็นางกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณเป็นผู้ฉีดให้นะครับโดยในวันเดียวกันนะครับหลังจากมีการฉีดวัคซีนให้กับท่านรัฐมนตรีทั้งห้าท่านนะครับก็ยังมีการฉีดวัคซีนให้กับ คณะข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็อธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ข้าราชการอีกหลายท่านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแจกจ่ายวัคซีนไปที่กลุ่มจังหวัดสิบสามจังหวัดนะครับที่เราได้เคย นำเสนอไปนะครับโดยวัคซีน Sinovac เนี่ยจะต้องฉีดทั้งสิ้นสองโดสนะครับก็คือสองเข็มภายในระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับขณะที่วัคซีนของทาง แอสตราเซเนกา นะครับที่เดินทางมาถึงในวันเดียวกันกับวัคซีนของ Sinovac เนี่ยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดสในตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับถึงจะเริ่มแจกจ่ายวัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยให้กับประชาชนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ได้ ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นการฉีดตาม โรดแมป นะครับที่ทางสบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาได้วางเอาไว้นะครับว่าในกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่วัคซีนยังมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้รับวัคซีนจาก Sinovac แล้วก็อาจจะเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกา หลังจากที่ได้รับการรับรองไปแล้วนั่นเองครับสำหรับต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารในประเทศพม่านั่นเองครับ โดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดวิกฤตนะครับของการชุมนุมทางการเมืองในประเทศพม่านะครับเนื่องจากว่าทางการพม่าเองเนี่ยเริ่มที่จะใช้กำลังทหารแล้วก็กำลังตำรวจในการที่จะสลายการชุมนุมแล้วนะครับโดยทางสำนักข่าว บี บี ซี แล้วก็รอยเตอร์เองเนี่ยก็ได้รายงานตรงกันนะครับว่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดนะครับถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะครับที่ ทางรัฐบาลเนี่ยใช้กำลังในการจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่นะครับมีทั้งการใช้กระสุนจริงนะครับกระสุนยางแล้วก็แก๊สน้ำตานะครับ ทั้งนี้เนี่ยหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นในหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองทวายเมืองมันดาเลนะครับเมืองมาริดแล้วก็เมืองพะโคซึ่งจากเหตุการณ์การชุมนุมจากทั่วทั้งประเทศพม่าในครั้งนี้นะครับทางสหประชาชาติเองก็ได้มีการออกรายงานออกมานะครับว่า โดยทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นสิบแปดรายนะครับอันนี้จะเป็นจากหลายๆเมืองรวมกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์การชุมนุมใดแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ยมากกว่าสองร้อยรายนะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลทหารพม่าเองก็มีการดำเนินการขั้นสูงสุดนะครับในการที่จะสลายกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่สำนักข่าว Reuters บี บี ซี แล้วก็ Associated Press นะครับที่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข่าวภายในประเทศพม่าแล้วก็นำออกมารายงานให้พวกเราได้ทราบกันนะครับมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอนะครับของการสลายการชุมนุมมีการเปิดเผยภาพเหตุการณ์การชุมนุมต่างๆนะครับแต่ทว่าในปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการของทางรัฐบาลพม่านะครับรวมไปถึงสื่อกระแสหลักของทางประเทศพม่าเองเนี่ยก็ยังไม่มีการออกมาสรุปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ นี่เองก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านั้นก็ถือได้ว่ายังไม่มีความชัดเจนนะครับจากทางฝากฝั่งของรัฐบาลว่าการใช้กำลังในครั้งนี้เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับแล้วก็เริ่มจากอะไรจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไรบ้างนะครับแล้วจะมีการรับผิดชอบกับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การชุมนุมหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วก็มีท่าทีออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นจากทาง ยู เอ็น ที่ได้กล่าวไปนะครับว่ามีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ออกมานะครับรวมไปถึงทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยทางสหรัฐเองกำลังจับตาดูสถานการณ์และก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าอย่างใกล้ชิดนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วทางรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยจะออกมาแถลงหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการ สลายการชุมนุมนี้อย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับเรามาดูกันในเรื่องของการปรากฏตัวครั้งแรกนะครับของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ โดยนี้เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะครับของนายโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่ที่เขานั้นต้องออกจากทำเนียบขาวนะครับไปก่อนหน้าวันที่จะมีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายโจไบเดนนั่นเองนี่เรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาร่วมกว่าเดือนครึ่งแล้วนะครับที่เขาเนี่ยได้หายหน้าหายตาไปจากสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ต่อหน้าสาธารณชนครับโดยหลังจากที่เขาได้ย้ายออกจากทำเนียบขาวนะครับก็ได้มีการเข้ามาพักที่รัฐฟลอริดานั่นเองครับโดยการปรากฏตัวครั้งแรกนี้นะครับก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นในงานที่มีชื่อว่า Conservative Political Action Conference นะครับซึ่งจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยเป็นงานที่เป็น conference เกี่ยวกับพรรคการเมืองที่มีแนวความคิดทางด้านอนุรักษ์นิยมนั่นเองครับถ้าเราอ่านจากชื่อของเอ่อการประชุมในครั้งนี้นะครับโดยนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับครั้งแรกหลังจากที่เขาเนี่ยหายหน้าหายตาไปเลยจากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเนื่องจากว่าเขาโดนแบนนั่นเองครับในการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีการกล่าวนะครับว่าการที่เขาเนี่ยเดินทางในสายการเมืองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับการที่เขาเลือกตัดสินใจที่จะเข้ามาเดินทางในสายการเมืองเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะลงจากตำแหน่งไปแล้วเขายังถือว่าการเดินทางของเขายังไม่ถึงจุดสิ้นสุดครับแล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาอาจจะมาลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่การถอดถอนนายโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งที่สองที่ผ่านมาเนี่ยมีผลโหวตว่านายโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่มีความผิดนะครับนั่นจึงทำให้เขานะครับยังมีคุณสมบัติที่จะสามารถลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีข่าวลือนะครับว่านายโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยจะมีการก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมานะครับแต่ทว่าในการขึ้นมาพูด speech ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะครับว่าเขานะครับจะไม่ก่อตั้งพรรคใหม่ขึ้นมานะครับแต่ก็มีการกล่าวว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยจะเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเสียตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีให้กับนายโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตนั่นเองครับนี่ถือเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับของนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮานะครับตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งจนกระทั่งก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีวีรกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งนโยบายทางเศรษฐกิจของเขานะครับที่มีความสุดโต่งจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรียกว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและก็จีนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เขานั้นใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการที่จะยุยงปลุกปั่นให้กลุ่มผู้สนับสนุนของเขานั้นบุกเข้าไปที่อาคารรัฐสภานะครับจนเป็นเหตุให้เขาเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในการถอดถอนออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเองครับ ก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งหรือไม่นะครับแล้วคะแนนความนิยมของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนในช่วงที่เขาชนะการเลือกตั้งไปเมื่อปี สองพันสิบหก หรือเปล่าครับและนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวประจำวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง MissionNews มาโดยตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
MissionNews.